ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งทีเตรียมตัวเช็คอินที่เที่ยวกันค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ จะขับรถไปก็ดีจะนั่งเครื่องบินก็ได้ ใน 4 นาทีนี้คุณจะได้รู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งหลีกหนีความวุ่นวายไปสู่ความสงบ ที่นี่คือที่ไหนน่ะเหรอ ก็ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดไง ไม่รอช้าค่ะ เราจะพาไปดูที่เที่ยวยอดฮิตของตำบลห้วงน้ำขาวกัน ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แรกที่ชุมชนบ้านห้วงน้ำขาว เราจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือภายในโบสถ์แห่งนี้ หลวงพ่อสุโขทัยสัมฤทธิโชค ส่วนมากจะมาขอกันเรื่องความสำเร็จในเรื่องเรียนและหน้าที่การงาน ถ้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอก็จะนำผลไม้หรือสวดมนต์ถวาย ภายในอุโบสถยังมีภาพวาดฝาผนังที่เกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าและอุโบสถยังมีจุดเด่นในด้านความสวยงามมีรูปร่างเหมือนเรือ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์จากไม้กลายเป็นหิน มีการขุดพบเมื่อหลายสิบปีก่อน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นไม้ตะเคียน มักจะมาขอพรและประสบความสำเร็จตามที่ขอ และนำเครื่องเซ่นไหว้ อาหารคาวหวานผลไม้ชุดไทยมาถวายเป็นประจำ จุดเช็คอินต่อมาเราจะพาไปที่ชุมชนบ้านเปร็ดใน ที่นี่มีศูนย์เรียนรู้ของชุมชนที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของชุมชนตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และด้านในยังมีโครงกระดูกปลาวาฬที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในจังหวัดตราดให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม ถัดมาอีกไม่ไกลจะพบกับป่าชายเลนบ้านเปร็ดใน ซึ่งเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์และใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทย ป่าชายเลนที่นี่เป็นทั้งแหล่งอาหาร พืชสมุนไพรของสัตว์นานาชนิดที่อาศัยในพื้นที่แถวนี้ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติของระบบนิเวศป่าชายเลนได้ และถ้าเดินออกจากป่าชายเลนก็จะพบกับจุดชมวิวของบ้านเปร็ดใน ที่มีความสูงจากพื้นดินประมาณ 17-20 เมตร สามารถมองเห็นทัศนียภาพของป่าชายเลนและบ้านเปร็ดในได้ถึง 360 องศา ยืนยันได้ว่า นอกจากจะสูงแล้วยังเสียวอีกด้วย แต่เมื่อได้ขึ้นไปแล้วคุ้มค่าแน่นอน และต่อมาเราจะไปชุมชนบ้านคันนากันค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเปร็ดใน ที่นี่จะมีจุดชมวิวลานปูใบ และจุดชมวิวสะพานเป็นหินถิ่นกำเนิดหอย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งหนึ่งของบ้านคันนา โดยมีลักษณะเป็นลานหินที่ยื่นออกไปในทะเล ซึ่งในช่วงน้ำลดนักท่องเที่ยวสามารถเดินออกไปในทะเลได้ และมีโอกาสได้เห็นหอยนานาชนิด รวมถึงปูใบซึ่งเป็นที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้ด้วย
สวัสดีครับ ผมนายบุญยิ่งสิงห์พันธ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำขาว วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวตำบลห้วยน้ำขาวนะครับ โดยเฉพาะประเพณีวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะวัดนะครับที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกและใหญ่ที่สุดนะครับมีวิถีชีวิตของประมงพื้นบ้าน มีวิถีชีวิตของการเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ในบ่อดินนะครับ แล้วก็มีป่าชายเลน มีศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่ตำบลห้วยน้ำขาวนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ 13 กิโลนะครับ ก็มีพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวด้วยกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับจุดเช็คอินที่เราแนะนำกัน จังหวัดตราดไม่มาไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันสักครั้งในชีวิตนะคะ ตราดมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก